We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวอะไร
มันพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
ช่างมัน
ต้องมี
เรามาเริ่มกันเลยครับผมกับ Mobile Legends นะครับ ใน part ที่ 30 นะครับผม We wish you a Merry Christmas <laughs> โอ้โห
ว้ายพอแล้ว
กูก็รอตั้งนานรอให้คนมาห้าม โอ้กว่าจะมีนะพวกมึงเนี่ย แม่ง โอเคครับ ก็ยังไงก็กดติดตามก่อนเลยครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากครับผม วันนี้ผมจะเล่นตัวที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนและเป็น First Play ด้วยนะจ๊ะ ก็คือตัวอะไรครับคุณผู้ชมครับ
ตัวอะไรครับ
เขาจะรู้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะเลือกให้ดูนะครับ
คิดไม่ออกคิดไม่ออก
อันนี้ ก็เป็นเทศกาลคริสต์มาสนะครับผม แต่ตอนนี้กูคิดมากเลยนะฮะ ตัวนี้ผมจะเล่นก็คือ ตัวอะไรวะ เฮ้ย เฟย่าโหดปะวะเฮ้ยไอ้เหี้ยกอดโดนแย่งสัตว์เอ้ย ตอนแรกกูว่าจะเล่นก่อนเฮ้ย มีลิงด้วย ลิงซิมแปนซี
เออทำไมมันฟรีวะ
<laughs> เขาฟรีทุกตัวมันเป็นเทศกาลคริสต์มาสก็คือ Mobile Legends จะเปิดฟรีทุกตัวนะจ๊ะ
เออ นั่นแหละฮะ
ให้เล่นฟรีทุกตัวเลยนะครับผม
อ๋อ
ลอง
ครับผม
งั้นผมอยากเล่น ไม่เคยเล่นไอ้เหี้ยตัวใหม่ๆผมไม่เคยเล่นเลยว่ะ
อยากเล่นลิงอ่ะเล่นลิงแล้วกัน
เอาชูดิ
นี่
มา
บุชลี
บุสลีบักบุสบักบุส มาเออเหี้ยตัวใหม่ทั้งนั้นเลยวะ มี <laughs> แต่คนแบบเผลอของใหม่นะจ๊ะ
ไม่เคยเล่นนะ
ใช่ อันนี้ first play ของพวกผมเลยนะครับ first play
ใช่ เกือบทุกคนเลยอะ
ผม ไม่เคยเล่นชูแน่นอน 100% ส่วน ไนคอก็ไม่เคยเล่น ไอลิงนะครับผม
อืมอืม
นาตาเลียไมน่าจะเล่นแล้วสเฟย่าก็บิชามอนก็ไม่เคยเล่นแม่งไม่เคยเล่นหมดเลยนะครับ โอเค ผมก็จะลองดู skill นะ ผมไม่รู้ skill ของชูว่ามันเป็นยังไงนะครับ อย่าว่ากันนะถ้าผมกากอะ
ไอ้การ์ด
ยังไม่ทันได้เล่นเลย
ว่าไว้ก่อนว่าไว้ก่อน
Let's go มาครับ
เออ
skill แรกทำอะไร อ๋อ พุ่งไปเตะ แล้วก็ได้หลายรอบเหรอวะ เย็ดเคได้หลายรอบ
อ่ะเราไปกับไม้แล้วกันนะ
โอเค พี่ไปล่างกับเฟย่าแล้วกัน
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับบิมอน
ผมคือโดเรมอน เอาอะไรอ่ะมีของพิเศษอยู่นะ
มา เอ้ย มาไอ้นี่กันอีกกมาเอานี่ก่อน จะดูนี้มันจะโหดขนาดไหนบักชูเนี่ย
มาเลยมามา โอ้ยหมัดไฟด้วยอะ
หัวจ้า ทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงนะครับผม แต่ว่าผมจะพากให้แล้วกันนะครับผมโอ้ชาโอ้ชา
ทำไมมันเน่าจังวะ
ทำไมมันเน่า มาเก็บเวลกันก่อน เรามาเอาตัวนี้ด้วย จัดไปจัดไปจัดไปให้บิดจัดไปให้บิดจัดไปให้บิด โอเคได้ skill สอง skill สองคืออะไรวะ พุ่งเข้าไป โอเคเอ้ยเชี่ยสัตว์มันทำอะไรวะ
โอ้โหดี
อ๋อ
อุ้ย
เลยมาก
สุดยอด
เอ้ยทำไมมันเงียบๆยังไงเนาะ
มา
แถวนี้มันดูเงียบๆนะ
เอ้ยกูรู้สึกกูเล่นชูแล้วกูไม่กลัวใครเลยวะ ไอ้เหี้ยตัวปลอมไอ้สัตว์กูนึกว่าตัวจริงเหี้ยพุ่งไปทำไมวะตายแล้วกูตายแล้ว
เออ
ยังไม่ตาย
หมายถึงว่ากูซวยแล้วตายแล้วไง ผมยัง <laughs> ไม่รู้ step combo ด้วยนะครับว่ามันเล่นยังไงมันต้องพุ่งไปแล้ว skill แรกใช่ไหม
คันหู โอ้ย นาตาลีที่รัก
โอ้ย เฮ้ย กูลองกูตายนะเว้ยกู
เอออ้าวนั่นมันไม้นี่หว่า
มันเล่นไงวะ
เฮ้ย
เฟิร์ส
ตายดิตาย
ไม่ไหวไม่ไหว <laughs> กูเล่นไม่เป็น
ลอง skill ก่อนเลยลองกับพวกขึ้นป่า
ลองกับพวกฮิปป้าเลยนะ
แต่ถ้าคนมันลองไม่ได้คลิปป่าเลยดีที่สุด
อันนี้พุ่งไปโอเค skill แรกก็อย่างนี้โอเคส่วน ulti น่าจะเป็นการถีบใช่ไหม หรือเปล่าวะ
ulti ที่มันมีฝ่ามือตรงพื้นป่าวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฝ่ามือพื้น
เดาเอา
skill แรก
ดูแรกอะ
กุ๊บมึงทำอะไรวะ
เดี๋ยวดิใจเย็น
เร็วอันนี้คือแบบว่าเล่นครั้งแรกเลยยังไม่ได้ชินมือเลย
On my way
จัดไป นาตาเลียมอยู่แถวนี้แน่นอน
เฟีย
นะจ๊ะ
มึงกับเฟีย มึงใช่ไหมมึงจะเอายังไง
นั่นไงกูรู้แล้วมึงต้องอยู่
เอ้ย
เฮ้ยกบช่วยกูด้วยกบ
บุรีไอ้บุรี
เฮ้ยบุญลีบุญลี
กูกระโดด
ฝากด้วยอ๋อ
ไอ้
โอ้โหพี่นี่ดีเลยไป10 วิ
เอ้โหดไหมเอ้ยสุดยอด
เฮ้ย นั่นไงนาตาเลียแห่งทีเฮด นาตาเลียทีเฮดนาตาเลียทีเฮด
อุ้ยฆ่าได้ด้วยว่ะ KO
เออ เอ้ย
เฮ้ยมันฆ่าได้ไงวะเฮ้ย
เอ้ยนี่ครั้งแรกเนี่ยเหรอ
กูงง
จีจี
สุน
จีจีซุนเลยฮะ
ซันนั่นเองนะ
หมายถึงผมหรือเปล่าครับหมายถึงผมหรือเปล่า
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เขาบอกว่าจีจีซุนแหม
ฝั่งนู้นหรือเปล่าครับ
เขาบอกทุกทีมก็ผมสิครับโอ้โห
แน่นอนละทุกออ เอ้ย
เฮ้ยมันดีว่ะชุนชูชู
ชักจิตใจเฟย่าฮะแต่ไม่มีตังค์
<laughs> มีเฟย่ามีเฟยายปะวะ โอ้โหฮาว่ะ
มีแต่เฟปู่เอาปะล่ะ
เงียบ
เฮ้ยขำทั้งสตู
เงียบ
ขำทั้งสตู
เงียบกันหมด คือเงียบกันหมดเลย
คือกูยังไม่รู้ combo ของไอ้ตัวนี้เลย ยังไม่รู้ step อะเข้าใจปะ
ถอยก่อนถอยก่อน อ๋อ
ลงมาโยกเลนกันดี
จงลงจง
ไปหาทีมคนอื่นบ้างดีกว่าครับ
กว่า อัลลตมูเลมูเวต
เมวิทเอ้ยเมวิทเฮีย We wish you a Merry Christmas We wish ไป
ดัน ดันละมาดันทอง
ดัน ดัน นั่นแหละซาร่า
ปึ๊บ ชึบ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 
ทำไมต้องเป็นซาร่าวะ
let's go ฮะ
ทำไมต้องเป็นซาร่า
เพราะเป็นซาร่าเป็นยาแก้ไอ
อือหือ
พาราเซตามอล500มิลลิกรัม
ใช่ป่าวะซาร่ายาแก้ไอป่าวะ
เป็นยาแก้หวัดไม่ใช่เหรอ
ยาแก้หวัดไม่ใช่เหรอ
ช่างมันครับ
เออ
ถือว่ากูไม่รู้แล้วกันถีบไปนู่น โอ้โหกูโดนลุมย้ำตีนไอ้สัสหนีก่อน
ปัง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 
เฮ้ย
เออ เออติดใจไฟยาโว้ย แต่ไม่มีตังค์
เก็บดีครับรออะไร
ไม่เติมอ่ะ เราไม่ใช่สายเติม
แล้ว ไงครับ
ไฟยาทีรัก
ผมกลับบ้านก่อนกลับบ้านเกิด
โอ้โห
ปังปัง
เรามากอดกัน
ที่กูเล่นไม่เป็นจริงๆนะ คือแบบว่า step มันแบบว่ากูไม่รู้
พลาดเอง
skill ไม่งงอ่ะคือแบบว่าแม่งใช้ตุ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 แล้ว ulti เตะออกแล้วมันมีให้กดใช้อีกงงงงชิบหายเลย
ปัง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 
เฮ้ยทีมงานไปไหนหมดทีมงาน
ทีมงานกำลังกลับบ้านครับ เยส พี่ปอนเล่นพี่ลิงซิมแปนซีเหรอฮะ
หุย ลังแยก
เอ้ามันใช้ skill ด้วยกันได้ด้วย
เออ
เยส ulti ไง
ไม่ใช่เมื่อกี้มัน skill หนึ่ง
เอ้าถ้าเราใช้ skill เขาก็ใช้ด้วยเหรอว่าร่างปลอม
ใช่ใช่แต่มันต้องกลับบ้านแหละ
เฮ้ยกูไปล่างก่อน
ทำไมกลางมันดันลึกจัง
เฮ้ยล่างจะโดนป้อมแดกแล้วเฮ้ยป้อมจะโดนล่างแดกแล้ว
เฮ้ยป้อมจะโดนทิปแดกแล้ว
ล่างป้อมจะแตกแล้ว ถุย
อืม <laughs> ไม่มีคนตบอ่ะครับ
มันเล่นยังไงไม่เล่นกับกู
<laughs>
ห่วยมากมึงนิสัยไม่ดีพี่
เอ้านาตาเลีย
คือชูแม่งตัวมันแบบว่าเอ้ยเฮียมาไหมวะสัตว์เฮียลิง กูกลัวลิงไอ้เฮีย ลิงกัดกูไหมเนี่ยลิงมันกัดกูไหมลิงมันกัดกูไหม
เจาะเจาะเจาะ
ตัวไหนตัวจริงเนี่ย โอ้ยโดนยำตีนไอ้เฮียโดนยำตีนกูวิ่งก่อน
โอ้โหข้างหลังข้างหลังข้างหลัง โอ้ย
อุ้ยอุ้ยไอตัวนี้ใช่ไหมตัวจริง
ไปช่วยไหมปอ
มาดิ
โอ้ ทีมงานเหรอทีมงาน
อุ้ยเออเริ่ม combo ได้แล้วเริ่ม combo ได้แล้วสัตว์เริ่ม combo ได้แล้วเร็วเร็ว
โอ้
ไปแล้วไปแล้วรอก่อน
โหทำไมมันดีเลย
มัน
รอ
แท้
นั่นแหละนั่นแหละมึงทำเหี้ยอะไรมึงได้
ก่อน รอก่อน
รอก่อน
อุ้ย
ไอ้ห่า
อ้า อุ้ย
โอ้ยศูนย์นี่แบบสุดยอด
อุ้ย
เรียกร่างปลอมก่อนคาถาแยกเงา
เฮ้ยกลางกลาง
นี่จามหรือกรีด
กรีดดิ
แบบนี้ก็ได้เลย
ไป let's go
โก้ครับ เอ้
โอ้ยแค่นา
ย
โอ้
ตาเลียตัวเดียวก็โหดแล้ว
ย First pay the time
ครับ
เฮ้ย let's go let's go ตรงนี้นะครับ มีหนึ่งตัว
เฮ้ยคาถายังเงา
ราชเงา ไม่ใช่นารุโตะ
ตบตบตบ ถ่ายแยกเงาเอาไว้เอ็นป้อมนะครับ ไม่ไหวแล้วอึ๊บ
แม่งกู assist ตั้ง7
<laughs>
แม่งกูกลายเป็นตัว assist ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
คิวเท่าไหร่
คิว1แม่งชูแม่งไม่ค่อยเข้ากูดีนะกูไม่ซื้อมาก่อน
เอ้
เอ้
ย
ย
โอ้
เออ
ตายอุตส่าห์แบบเท่ๆแล้วใช่ไหม
สาห์ไปต่อยในป้อมเลย
ถ้าตัวชูแม่งโหดตัวคนอื่นนะแต่ถ้าแบบว่าเป็นหมู่กูไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
งาน
คือมันเป็นว่า skill มันเป็น skill เจาะจงมากกว่า
อืม
เจาะจงตัวตัวหนึ่งอะ
โอ้
หรือรวมวะช่างแม่ง
เอ้ย
นาตาเลียเรียบร้อยครับหนึ่งตัวนาตาเลียวัฒนาตาเลียจังหวะนี้
อยู่ไหนวะ
แล้ว
ถอยได้ครับถอยได้ครับโอ้โหนาตาเลียเราได้
บนบนครับบน
แล้ว
แน่นอนนั่นแหละ
โอ้โห
จัดไป ขอกำลังไป
โอ้โหเจอซุนเรียบร้อยฮะจังหวะนี้
อือหือ ผมนี่ยูเทิร์นก่อน
เอ้ยไม่ไปช่วยเพื่อนวะ
ผมตีรถกลับเลย เอ้ยบักซุนกับบักกอดไปไหนทำไมชื่อมันแปลกๆบักซุนกับบักกอด
เฮ้ย ซุนก็ <laughs> บักชูด้วยบักชู
เออบักซุน
<laughs> บักเฟบักเฟ
อะไรของมึงวะ
บักเปไม่ค่อยเข้า
อืม ตีแล้วตบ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 
โอ้ เฮ้ย
บักซุนบักกอด
หนีก่อน
อือ
แม่งเอ้ย
อือหือ
เป็นย่าอะไรกับมีอาไอ้สัส มา
เกี่ยวเกี่ยวยังก็มีอานี่
เฟย่าโหดปะวะกบ
โอ้ยใช้ได้นะ โดยเฉพาะ skill 2เนี่ยติดใจจริงเลยติดใจจริงเลย
เดี๋ยวกูลองเล่นมั่ง เพราะว่าชูกูลองเล่นแล้วก็ไม่ค่อยถูกใจถูกชะตากูเท่าไหร่
ถูกใจจริงเลย
เดี๋ยวตัวไหนถูกใจค่อยซื้อนะฮะตอนนี้เราทดลองเล่นตัวที่แบบว่าไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับผม่ในช่องของผมนะครับ
ใช
ก็ถ้าผมเล่นกากก็อย่าว่ากันนะครับคุณผู้ชมครับ
เออ แล้ว เดินเข้าไปทำไมวะเนี่ย โอ้โหดีเลยหนักมากคุณผู้ชมฮะ ผมนี่เดินกลับบ้านแทบไม่ถูกทางเลย
คางคางเป็นไงวะ
ทางครับไม่ใช่คาง
อ๋อทาง ผมได้ยินว่าคางนะเมื่อกี้
โอ้โหมึงยืนเฝ้าป้อมแล้วกูจะเข้าไปตีจังไดเนี่ย
จังดีไงเอ้ยจังซีไง
มอง
โอ้ย
ซุน goodbye เฮ้ยซุนยังรอดเลยโอ้ยอุ้ยซุนยังไงก็ตายครับซุนครับมึงอย่าเลยครับ
ปัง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 
โอ้ย
มา
เอ้ย
ไหนๆก็ไหนๆละ
เออ
สักหน่อยไหมล่ะ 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 เอาปะล่ะ
เย็ด
เอาปะล่ะ เอากับพี่ปะล่ะน้อง
เย็ดเย็ด
ไม่ใช่ตัวจริงครับ
อ้าว ไอ้เหี้ยตกใจเลยด้วยค่าหลายตัว อ้าว
เอ้
เออ โดนกระบอกฟาดหน้าเฮ้ย
ย
ซ่าไงเหี้ย อุ้ยกูลืมอามันติเหี้ยเฮ้ยเวน
แม่งนึกว่าเมื่อกี้ตัวจริงเศร้า ไอ้ซุนแม่งบังอาจหลอกเราได้เฮ้ย ไอ้กอดนี่ก็ แยกกับเพื่อนไปเลย หนีไปเลยนะ
เดี๋ยวก่อนมันก็แพ้แล้วครับ
กอดครับเล่นดีๆหน่อยครับ นี่ผมขอเลยนะ ผมไม่เห็นมึงทำหน้าที่อะไรเลย คือมึงไปอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย แล้วมันจะเล่นยังไงวะน่ะ
โอ้เขาซีนดราม่า
โอ้โหแหลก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 
เออโคตรชอบทุบแม่งโคตรเท่
ไป มาตาเดียเข้าหากอดแล้วกอดก็
ก็
ก็อะไรครับ
อะไรครับ
น่าจะตายนะ
เอ็นป้อมแล้ว
โคตรจะดันป้อม
นั่นแหละมึงไปล่างกันเยอะไงมึงไม่เฝ้าป้อมพวกมึงกันเลยนะ
สุดยอด สุดยอดไปเลยครับ
เฮ้ยยอดบัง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 
บุชลี
โหอันตีอปอแม่งลอยอย่างลอยหลายคนเลย
บุชลี
ว้า
บุชลี
อือ อืออือ
บุชลี
โอ้ยเชี่ยเฟย่าสด
มันตีไม่ถึง
เฟย่า เฟย่าเฟย่า
ตายห่า
ชิบหายแล้ว ไม่
กระโดดผิดทางแต่ว่า
เอาดิเอาดิเร็วเร็วลุมมัน ลุมแม่งแล้วเอ็นป้อม
ตี
นั่นแหละ
เอ้ย
นั่นแหละแจมเพื่อนแจมมากแจมโบะ
ลุมยำตีนหรือไงวะนี่
มันลืมเปลี่ยนเป็นอ
แปลงร่างเลยแม่งเอ้ย
มันลืมเปลี่ยนเป็นทีมมาไว้ให้แม่งพิมพ์แต่อ
เขาพิมพ์หาเราเปล่า
ใช่เดอะสตัน
เดี๋ยวสุเออ
โอ้ปิง117ฮะคุณผู้ชมฮะ
ปิงผม148ครับณตอนนี้ครับ
117นี่กูแทบจะเดินไปไม่ได้เลยนะ แม่งกูเดินไปไม่ถูกเลยกลับบ้านแป๊บ
เดินไม่ได้ก็วิ่งดิวะ
200 200ฮะปิงสุด
โอ้
โอ๊ยแลก
ยอด
ชนะครับ
พักนะฮะ
ชนะครับ
Let's go ถึงจะ
ไป
first play แต่ก็ชนะนะครับผมเพราะว่ามีเพื่อนช่วยอย่างดีนะครับ
นั่นแหละ
ครับเพราะมีผมครับ
ส่วนตัวผมเล่นชูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผม
นั่นแหละ
ครับ
เล่นชูไม่เก่งแต่เล่นชูเป็นใช่ไหม
ไอเฮียไม่ใช่แล้วกูได้เหรียญเงินหน่อย
เย้
ได้เหรียญทองครับ
เหรียญทองฮะ
โอเคครับก็สำหรับ part นี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาแค่นี้ไปก่อนนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับผมและก็อย่าลืมนะครับผม ลืมอะไรดีวะ
อะไร
ลืมเลยวะ
<laughs> ไม่ได้ลืมเลยนะครับผมก็ ขอมีความสุขกับวันคริสต์มาสด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆหน่อยคุณผู้ชมไอ้คุณ
ครับ บ๊ายบายครับ
ทั้งสองคนครับ
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายอีกทีครับ
บ๊ายบายครับ